เอ่อตอนนี้ขึ้นเขียงแล้วนะฮะ ก็รอดูกันแล้วกันนะฮะ ก็ตามสัญญานะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
بس شغل زوزة من جاكة بشغل زوزة منه.
ไม่นาน เออตอนนี้เขาพูดอะไรไม่รู้นะเราก็ฟังไม่ออกครับ
อัน
แต่รู้ว่าเขาเป็นช่างตัดผมของเรา
ถ่ายเลยใช่ไหม
Så vad ska vi göra nu?
เราต้องมั่นใจ
Eh, han vill ha väldigt kort, men inte jättekort till, du vet, till, inte direkt.
อันนี้
Snaggat.
Ja, typ så.
Men ska vi ta maskinkort här?
Ja, maskin, maskin, det maskin.
Okej, men hur, eh,
เขาพูดอะไรไม่รู้อะ
hur många millimeter på tjejerna, på tjejerna? Hej då.
โอเค bye
Typ
bye bye กับเพื่อนละ
en eller två.
Lika så här kort som mig eller?
Ja, ja, sån.
Typ det här är säkert så här, den frisyren.
Ja, ja.
Var jag? Någon annan färg.
พี่ต้องการแบบว่า
Mm.
ฮะ
สั้นทั้งหมดป่ะหรือว่าไว้ตรงข้างบนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อท่านท่านท่านทั้งหมดเลย
อ๋อเฮียเหรอ
เหมือนโกนเหมือนโกนเลยอะ
อ่า เหมือน
Snagga hela.
อ๋ออ๋อเฮียเหรอ
อ่า
Vilken storlek? Jag har eh, tolv millimeter.
อ๋อ
อ่า
Och jag har nio.
อ๋อ อ๋อ เอาเบอร์ใหญ่ๆนะ
Jag har eh, tre.
อ๋อเอา เอาความหนาเท่า
På tre.
อ่า
Tre.
ไหร่
ความหนา
อืมโอเค
Det här är sex. Det här är tre.
อ่า
Tre är väldigt kort.
เออ ค่ะ
Det här är tre och det här är sex.
Vi prövar med sex för
Med sex.
ja.
อ่าเขาเขาเลือกเบอร์แล้วฮะ ก็มาละอื้อหือ
För att vi har utmanat om han om vi vann första
อื้อหือ
plats så
ไถด้วยความ
Aha.
han ska raka sig.
รวดเร็ว
Aha.
Ja.
ไปอย่างรวดเร็ว <laughs> ไปอย่างรวดเร็ว
แมงแมงไถไถไม่เกรงใจหูเลย
Vi tar med sex millimeter runt om och sen vi tar med
Ja.
เออ
Ja.
tre
บิวบอกเขาด้วยว่าหู หูเอาไว้นะ
längst ner.
อ๋อ
หูเอาไว้
หู ดูมันไถแบบไม่เกรงใจหูเลยอะ แสดงว่าแบบ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
Gör det nu.
ฟัง
Vi kör det här.
ไปแล้วปืด
อื
โอ้ my god
ม อื
ปืด
มอุ้ยเข้าตาอุ้ยเข้าตา
บิวบอกเขาว่าเอาแค่นี้แหละพอละ
อ่ะ
เอา
ใช่
เอาแค่นี้พอละกลับเมืองไทย อย่างนี้แหละ
Det räcker med sex.
ฮะ ฮะอะไรเนี่ย
อะไร
<laughs>
เขาไม่เข้าใจเลย
อ่าเยี่ยมมากเลยอ่ะนาย อืม เนี่ย แม่งนอกจากไถไม่เกรงใจหูแล้ว เข้าตากู ด้วย
Det är snyggt så här, va?
เขาบอกสวยใช่ไหมหล่อใช่ไหม
เนี่ย
แค่นี้พอ Jag det räcker med sex.
เอาครึ่ง หัวโอ้
Ja, jo, jag sa det.
โห
อ๋อเอาเพลีย på sidan อ๋อ
Här, här, här är med sex. Trean, det här runt om bara.
เอออ๋อ
Det blir snyggare.
อืม
มันพูดอะไรไม่รู้แต่ดูอันตรายมาก
เขาบอกว่าข้างบนเขาจะเอาไอ้เบอร์หกให้แต่ข้างข้างๆตรงนั้นอ่ะเขาเรียกเขาเรียกอะไรพี่ตรงเนี้ยเออนั่นแหละ
จอนจอน
อ่า
เขาจะเอาเบอร์สาม ให้
ก็คือข้างบนสั้นข้างล่างยาวอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ข้างบนข้างเออถูกถูกข้างๆอ่ะยาวเพราะเขาบอกว่ามันจะหล่อกว่านี้ยังจะหล่อกว่านี้อีกเหรอ
อ๋อมันจะหล่อกว่านี้ด้วย อื้อหือ
อะไรนะ
เล่นสกูน้ำตาไหลเลย
ฮะ
เป็นหน้าตบเลยแบบทำอย่างนี้
บิวไปเอาน้ำมาลูบมือไป
ฮะ
เร็วๆเอาน้ำมาลูบมือเตรียมเตรียมเปิดซิงเปิดซิงเพียเพียเพีย
อืม
เอาว่ะ
เอา
อันนี้วาชิวาชิถ่ายฉายแสงเดี๋ยวเหลือของวาชิแก้ผ้าเออไม่ใช่ไม่ใช่แก้ผ้าใส่เสื้อกล้ามบ็อกเซอร์สั้นเสมอฮีวิ่งรอบน้ำพุกลางเมือง
อ่ะอืม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยบอกบอกบอกแม่งเอาหูไว้เอาหูไว้ก่อน โอ้โหแม่งไม่เกรงใจหูเลย
อือหืออือหืออือหือ
อือหือ ไงล่ะ
อือหือ
อือหือสบายหัวแล้วกู
กลับไทยนี่บวชได้นะเนี่ย
นั่นเนี่ย ความรู้สึกเหมือนกลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
เธอทำให้ฉันรู้สึกมันอะไร
อ๋อ เร็วมาก
อือหืออือหืออือหือ
อืม มันยังย้ำมันยังย้ำ
เอาคิ้วออกได้ไหม
อย่าเลยกว่ามันจะขึ้นแม่งนาน
เฮ้ยแต่คิวไม่นานจริง
เออนั่นนี่มันไม่เหมือนเหมือนหัวเอาละ มาถืออะไรมาวะ ฮะ อือหือ
เนี่ยข้าง
ไถไถดูมันไถ
นี่มันตัดผมหรือมันผัดไทยวะเนี่ย
ดูมันแบบไม่เออ
มือแบบพริ้วมากเลยอะ
ผิวไม่ว่าแบบดูไม่ค่อยเกรงใจหัวกูเท่าไหร่ไง เหมือนแบบเฮ้ยหัวแม่งไถสนุกดีว่ะแม่งไถมันเลยอ่ะ
ๆนี่นี่ถ้าไม่เก่งอย่างเดียวมันตกไปแล้วอะ
เออ
แล้วดูแขนดิแขนเท่าหัวพี่วินเลยอะ
อื้อหือ
ตบทีนี้อาจจะหัวหลุดได้
ล้ำมากแบบแบบเนี่ย
หัวกูสั่นน่ะบอกเลยอ่ะ ตบทีนี่หัวกูสั่นน่ะ
คอจะหักแล้วกัน
อือหืออือหือ
อื้อหืออื้อหือดูดูมันไถ
เจ็บปะ
อ่ะไม่เจ็บ
เจ็บปะ เหมือนเจ็บเลยไม่เจ็บหรอ
ไม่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 เจ็บไม่เจ็บ
อือหืออือหือ
แต่ก็เสียวอะตอนมันไถหูเนี่ย เออ กูเหมือน แค่เหมือนกูไปเตรียมทหารเลยวะ
เออว่ะทรงเหมือนเตรียมทหารเลย
เออ
ไม่ได้อยู่
เอออื้อหือ ดูหัวเริ่มใสแล้วดูจากในกล้องหัวมันเริ่มใสแล้วอืม
ในกล้องในกระจก
เอาละในในกล้องในกล้อง ตอนนี้นิ่งๆไว้ก่อน อย่าไปรบกวนมันนะ เดี๋ยวพลาดแล้วหูหาย
โอ้ย
นะจะบอกนะเสร็จแล้ว ดูว่าสภาพครับ
เสร็จแล้ว
อือหือ
แค่นี้ อือหือ อือหือ นะยังยัง อืม
เก็บงานเก็บงาน
โอ้โหมันมันหวีอะไรวะ
เก็บงานเก็บงาน
โอเค ทำนี้ให้ด้วย
หุ่นพี่เขาไม่น่าจะมาเป็นช่างตัดผมได้เนอะ
อืม
ถึกมาก
ฮะ เฮ้ยอยู่ประเทศเก่าเขาอาจจะแบบแบกปูนแบกทรายก็ได้
ไม่ใช่พี่เขาเป็นนักกล้าม
อ๋ออืม
กูอยากรู้ว่าเขาใช้กล้ามไปทางไหนวะ เขาจะตัดผม
โหมันทำน่ากลัวมากพี่พี่มาถ่ายเลย
จริงเหรอ
อืม
แบบไม่แบบไม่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 ได้แบบ ที่ทำให้มืออาชีพ
ดู
เจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เจ็บ
คือ
เฮ้ยแต่แต่รอบนี้มันมันเริ่มรู้สึกว่าหูกูน่าจะเอาไว้เอาโอ้โหเฮียเมื่อกี้เฉียวแวบเดียวเลย
อ๋อ
อย่าง
อ๋อเขาเรียกไอ้นี่ทำแบบให้มันเป็นเป็นแบบ
ให้เป็นรูปเป็นร่างตีกรอบเขาเรียกเหรอ
ตีกรอบตีกรอบ
ตีกรอบตีกรอบอ่ะ
เย้ คำพูดภาษาไทยเป๊ะมากคำนี้ตีกรอบ
อืมอืม
พอตีกรอบปุ๊บเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลยว่ะ
เออ
จริงเหรอวะ
เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
ตำรวจ ตำรวจไม่โบกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวมึงแม็ก
เฮ้ยแต่วิว่ามันสวย
กู
ทำไม
นะพี่แม็กมัน
กูเรียบร้อยแล้วต่อไปก็มึงไง
شنو؟
เฮ้ยเขาให้มาถ่ายด้านนี้เขาให้ถ่ายด้านนี้นะ
อ๋อ ไม่ใช่เขาบอก <laughs> เขาบอกให้นั่งก่อนโอ้โห
อ๋ออ๋อเหรอ กูก็มั่วไปเลย อุ้ย
โดนเหรอ
มันเหมือนจะโดนอ่ะแต่มันก็ไม่เจ็บหรือมันโดนแล้วกูไม่รู้สึก
ชาไง
จริงๆอาจจะโดนบ่อยจนช้า ไม่รู้ตัวว่าโดน
อืม อย่างดีนะรอบหลังๆนี่เอาใบหูเก็บให้ด้วยอะไรด้วยแรกๆนี่ไม่ไม่ห่วงเลยปึ๊บฟับปึ๊บฟับ
นี่คือพี่ถ่ายแล้วยาวเลยเหรอ
เออ
ถ่ายยาวถ่ายยาว
อ๋อนึกว่าพี่กด stop
ไม่ตอบยาวไป
เออไม่ไม่ต้องต๊อปหรอก
ยาวๆกันไปกับค่ำคืนนี้
ให้ดูเลย อืมแล้วแล้วแล้วส่งให้ production ไปเร่งเอา บอกไปเร่งวิดีโอนี้หน่อยฮะ อ้าวเนี่ยมีต่งมีต่างครับช่างภาพเอ้ยช่างตัดผมเขาไม่ธรรมดานะ อืม นี่แบตเตอรี่ไร้สายด้วยไม่เหมือนเมืองไทย
ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ยกพันคอ
โอ้ เออกูว่าเมืองไทยมันพันคอกูตายแล้วเนี่ย
อ้าวเมืองไทย
เมืองไทยมีสาย
จริงเหรอ
อืม
อ่า
ต่อให้ร้านนั่นแบบร้านเนี่ยนะ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้บางร้านเขาก็เริ่มใช้แบบไม่มีสายแล้วนะ
ใช่ อืม
มันจะพริ้วกว่าไง
คือคือ ใช่เพราะถ้าเกิดว่ามีสายจะตัดช้าเพราะมันสายไงถ้าเกิดว่าไร้สายแสดงว่าไม่มีคำว่าสาย
จะกลับแล้วนะ
ป่ะกลับเถอะ เสร็จยัง
เดี๋ยว
finish
I will
อ่ะเสร็จแล้วว่ะ โอ้โหหน้าตานะฮะ
One minute.
ลาคลิปหน่อยลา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 ผู้ชมหน่อย
ก็
Okay.
สวัสดีเอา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 ให้เหมาะเอาให้เหมาะเอาที่มึงสบายใจ อืมโอ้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 ไม่ต้องไม่ต้องเทสหัว
Oh, sorry. Sorry.
อ่ะ
ไม่
Sorry, sorry.
โอ้โหกูมึนเลย
เสร็จแล้ว
ก็เรียบร้อยฮะเราจะทำตามสัญญานะครับตอนนี้ไม่ต้องขอเวลาอีกไม่นานนะเพราะเสร็จแล้วฮะหัวหายไปเรียบร้อย คนต่อไปเสียงอะไรวะ โอ้ยทำอะไรบอกกูนิดนึงฮะ อ่ะนะฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คลิปต่อไปผมว่าก็คงจะเป็นวาชีแล้วครับขอบคุณครับ
ไป